วันนี้แอนจะพามาเปิดมุมใหม่ที่ย่านสุขุมวิทที่นำพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง มาปรับเปลี่ยนให้กลายมาเป็นพื้นที่ส่วนรวม ที่ทุกคนสามารถมาใช้ประโยชน์ได้ กับโครงการที่มีชื่อว่า RQ BITE ค่ะ ตอนนี้นะคะแอนก็อยู่กับพี่อ๋อมนะคะ เป็นเจ้าของโครงการ RQ BITE ค่ะ แล้วก็อยู่กับพี่อั๋นผู้ออกแบบโครงการนี้นะคะ จาก Chat Architect ค่ะ ก่อนอื่นเลยแอนต้องขอถามก่อนเลยว่าคอนเซปต์ของที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ที่นี่คือบ้านเก่าสองหลังนะคะ
ค่ะ
ตัวอ๋อมเองพอมาดูที่นี่อ๋อมก็อยากจะได้ที่ที่ให้ลูกค้าสมาชิกในโซนสปอร์ตของเราค่ะ
ค่ะอืม
แล้วก็ผู้เช่าทั้งหมดมีที่แบบนั่งสบายๆชิลๆไม่ขึ้นตึกสูง อยากได้ที่เล่นให้กับเด็กๆเนี่ยค่ะมีอาหารให้คนที่ออกกำลังกายเสร็จแล้วมาทานอาหารกันค่ะก็เลยโยนคอนเซปต์นี้คุยกับอาจารย์อั๋น
ค่ะ อ๋อ พี่อ่านได้คอนเซปต์นี้มาจะต้องทำยังไงต่อบ้างคะ
คือก่อนอื่นน่ะพี่เป็น member ที่นี่ สิบ กว่าปีแล้ว แล้วก็พี่ก็หลงรัก
ค่ะ
community ของ Racket Club เพราะรู้สึกว่าบรรยากาศกันเอง
ค่ะ
แล้วมีคนหลากหลาย จริง ๆ มันมาจาก owner เนี่ยแหละครับ ความคิดที่ดีที่ในการสร้าง community ไม่ใช่แค่สร้าง Racket Club เป็นที่ออกกำลังแต่ว่าสร้าง community ที่น่ารัก พื้นที่ที่สร้างขึ้นมาก็บังเอิญเป็นพื้นที่ของครอบครัวด้วย เพราะฉะนั้นก็จะมีบ้านของครอบครัวคุณอ๋อมโปรยอยู่แถวนี้ มันก็เหมือนกับเป็น
ค่ะ
Family Complex ที่มันมีความน่ารักของความเป็นกันเองของครอบครัว
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมหลงกับโครงการนี้ แล้วบ้านสองหลังมีเสน่ห์ก็คือเป็นบ้านยุคโมเดิร์น
ค่ะ
หกสิบเจ็ดสิบ ที่ตอนนี้แถวทองหล่อจะโดนทุบไปหมดแล้ว
ค่ะ
แต่เราเห็นคุณค่าของเขาเรารู้สึกว่าเป็นเป็นมรดกของครอบครัว เราน่าจะคงเอาไว้แล้วเขามีเสน่ห์ก็เลยคิดว่าทำยังไงถึงทำให้ที่พักอาศัยส่วนตัวกลายมาเป็นพื้นที่ส่วนรวม
ค่ะ อย่างที่บอกว่าพอพื้นที่ตรงนี้คือใจกลางเมืองมากๆเลยอะ
อืม
มีวิธีในการดีไซน์ไงให้มันเข้ากับยุคสมัยเนี้ย
พี่ว่าเสน่ห์ของบ้านทุกๆ ยุคควรจะคงเอาไว้
ค่ะ
แล้วเดี๋ยว character ของเขาก็จะเผยออกมา อย่างเช่น เราก็จะเก็บผนังที่เป็นกระเบื้องดินเผาสีส้ม
ค่ะ ค่ะ
แล้วกระเบื้องบ้านเราจะไม่เหมือนที่อื่น จะส้มสดๆถ้าสะอาด
ค่ะ
แล้วแม้แต่วงกบไม้เป็นสีฟ้าก็เป็นความเรโทรที่น่ารักของบ้านเดิม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ดึง character เดิมเนี่ยมาสร้างของใหม่ที่ base on ของเก่า ก็คือกระเบื้องที่อยู่บนผนังก็กลายมาเป็นพื้นด้วย มันก็เป็นการแก้ปัญหา
ค่ะ
คือเรายกพื้นนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นเขื่อนกันน้ำท่วม เพราะแถวนี้เรากันน้ำท่วมไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าไปในบ้านที่เดิมพื้นต่ำเราก็สร้างเขื่อนขึ้นมาระดับพอดีกับมานั่ง
ต่ำมากอะ <laughs>
มันก็กลายเป็นที่นั่ง
ค่ะ
มันก็เลยดูเหมือนเราตั้งใจทำ
เราจะได้เหมือนกับว่าใช้พื้นที่ได้เต็มที่เลย ทั้งพื้นตรงนี้ก็สามารถเป็นที่นั่งแล้วมันก็ให้ความรู้สึกว่าชิลๆเหมือนนั่งอยู่ในบ้านนั่งอยู่แบบว่าตรงระเบียงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ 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 ความอบอุ่นของสีส้มมันสร้างบรรยากาศที่
ค่ะ
warm ด้วย แล้วมันก็จะพ่วงไปถึงพื้นที่ระหว่างบ้าน คราวนี้เราก็จะสร้างหลังคาที่ค่อมแล้วก็เชื่อมโยงบ้านหลังนี้กับหลังนี้
ค่ะ
พื้นที่ภายนอกกลายเป็นภายใน
อ๋อคือแต่เดิมมันจะแยกเป็นสองหลังเลยใช่ไหมคะแล้วถ้าใครที่ออกกำลังกายเสร็จแล้วมานั่งทานอาหารหิวๆตรงนี้ต่อได้เลย
ใช่ใช่ ใช่
เดี๋ยวรบกวนพี่อ๋อมกับพี่อั๋นพาไปดูด้านในหน่อยได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างด้านในคะ
ค่ะ
แอนแบบว่าสัมผัสได้ของพื้นที่ตรงนี้คือลมมันค่อนข้างแบบดีมากเลยค่ะเหมือนแบบลมมันเข้าทุกทิศทางเลยตั้งใจดีไซน์ยังไงบ้างคะพี่อั๋น
พอมีหลังคาปิดด้านบนเนี่ยมันสร้างอุโมงค์ลม มันบีบให้ลมเข้าระหว่างอาคารสองอาคารนี้
อืม
แล้วก็เราก็มีพัดลมยักษ์ที่เสริมลมด้วย
อ๋อ
มันก็เลยมีลมพัดอยู่ตลอด
แล้วอย่างร้านต่างๆอะค่ะที่เข้ามาอยู่ตรงเนี้ยค่ะพี่อ๋อมมีเลือกร้านเป็นประเภทไหนบ้างแล้วก็เรื่องของการดีไซน์อะค่ะ
เลือกให้มันมีความหลากหลาย มีทั้งร้านพิซซ่า ร้านเบอร์เกอร์ ร้านอาหารไทย ร้านอาหารอีสาน ร้านอาหารเกาหลี แล้วก็มีไอศครีมของหวานสำหรับเด็กด้วยค่ะ แล้วก็เป็น drink แบบมีทั้งคาเฟ่แล้วก็บาร์
มาถึงพื้นที่ตรงนี้เป็น courtyard ใช่ไหมคะแล้วก็มี playground ด้วย concept การดีไซน์ของตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่อั๋น
ตอนแรกที่ทำอันนี้อยากได้เหมือนคล้ายๆ food truck คือเหมือนจะได้มีแบบร้านเล็กๆ
อ๋อ
หลายๆร้านมาให้มีความหลากหลายของของร้านอาหารให้กับลูกค้าในบริเวณนี้
ค่ะ
ไอเดียของ food truck นี่ดีมาก ก็คือเป็นเพิงเล็กๆไม่ถึงกับเป็นอาคาร
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรือนเล็กๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องการจะมีเหมือน playground เล็กๆสำหรับเด็ก
อื
คือตอนแรกเราจะย้ายอุปกรณ์เด็กเล่นมาไว้ตรงกลางสนาม
ม ค่ะ
ซึ่งก็คือเป็นสวนมะม่วงเก่า แต่เราก็คุยกันว่าเออถ้าเราสนามนี้เปิดโล่งเอาไว้เผื่อจะจัดกิจกรรม
อ๋อ ค่ะ
เราสามารถดัดแปลงหรือสร้างสถาปัตยกรรมแบบใหม่ได้ไหม ก็คือเอา playground ไปผสมกับตัวร้านอาหาร มันก็กลายมาเป็นการเล่นแบบใหม่ที่สนุกสนานเหมือน
อ๋อ ค่ะ
Discovery คล้ายๆกับเด็กใน Racket Club เขาก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ในการออกกำลัง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็ออกแบบเหมือนเป็นทางวิ่ง
ค่ะ
ลูกวิ่งที่สามารถออกกำลังได้
ค่ะ
เป็นวงจรนะครับขึ้นบันไดไป
ค่ะ
แล้วก็วิ่งข้ามหลังคาของร้าน แล้วก็แล้วก็วิ่งลงสะพานตะข่าย
ค่ะ
หรือลงสไลเดอร์ หรือวิ่งต่อไปทางนี้ แล้วก็ลงสไลเดอร์ม้วน มันก็เป็นสิ่งที่สนุกสนานพื้นที่ที่เด็กจะเล่นเนี่ยครับเราก็จะใช้พื้นที่เป็นวัสดุฟองน้ำที่นิ่มๆมันก็เป็น
ค่ะ ค่ะขอลองจับ
surface ลงไปก็ไม่เจ็บเพราะมันยืดหยุ่นปลอดภัย
ค่ะ
แล้วบันไดที่น้องๆวิ่งขึ้นพื้นก็เป็นฟองน้ำเหมือนกัน แม้แต่ราวกันตกก็เป็นวัสดุที่เรียกว่า soft material ก็คือเป็นเชือกที่น่ารักปีนไต่ได้นะครับมันก็ดู welcome
อ๋อค่ะแล้วน้องๆก็จะได้แบบจับเหมือนแบบว่าไปเล่นอยู่ในสวนสนุก
ใช่
playground อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนโจรสลัดขึ้นเรือแล้วก็มีเชือกอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ให้มันกระตุ้น
ค่ะ
imagination นิดหน่อย
ค่ะ อย่างพื้นที่เดิมตรงเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะพี่อ๋อม
คืออันนี้ส่วนหลังบ้านเก่าเดิมเลยค่ะ ต้นมะม่วงนี่คือต้นมะม่วงเดิมที่โตมากับบ้านตั้งแต่แรกเลยทั้งหมดเลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นต้นหนึ่งที่ตายไปเราก็เลยหาต้นมะม่วงมาเสริมให้ให้ยังเป็นสวนมะม่วงหลังบ้าน
หาใหม่มาเสริม
อ๋อตรงนี้คือผนังเราก็เป็น material เดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่เราก็ดึงผนังที่เอ่อนิ่มแล้วก็ safe ขึ้นมา
น้องๆก็ยังอยู่ในแบบว่าสายตาของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็นี่มีร้านขนมให้น้องๆหนูๆด้วยนี่อย่างตรงนี้ก็คือเป็นแบบขอบมนหมดเลย
ใช่ ใช่
เนาะน้องๆแบบว่าล้มหรือแบบว่าชนอะไรก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
อืม
ใช่
แล้วพอแต่เดิมมันเป็นสวนอะแล้วพี่อ่านแบบมีการแบบมองภาพยังไงบ้างที่ปรับออกมาแล้วแอนรู้สึกว่าหุ้ยมันเข้ากันได้ดีเลยนะคะ
คือตอนแรกเราเห็นสวนมะม่วง อาจจะรกๆหน่อยแต่ความร่มเงาที่ที่ต้นไม้สร้างเนี่ยเราเป็น space ที่น่ารักนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บวกกับเราอยากจะเผื่อพื้นที่โล่งเอาไว้ เพื่อที่คุณอ๋อมจะได้จัดกิจกรรม อาจจะเป็นตลาดนัด หรือว่าเป็นอีเวนต์หรือว่า
อืม
ค่ะช่วง หน้าหนาวอะไร
Music in the Park ก็ได้
Weekend Market อะไรอย่าง เงี้ย
ใช่ไหมคะ
Weekend Market ก็ได้
ค่ะใช่แล้วก็เราก็
อืม
pet friendly ด้วยนะคะสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆก็มาเดินเล่นได้
อือฮึ
อ๋อเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างจะลงตัวมากๆเลย แล้วแบบพี่อ๋อมเป็นไงบ้างคะพอเห็นแบบหลังจากที่ทุกอย่างแบบออกแบบสร้างขึ้นมาเสร็จหมดแล้ว
ชอบมาก <laughs> เห็นแบบก็ว้าวแล้วนะคะพอของจริงออกมานี่แบบยิ่งกว่าว้าว
ชอบเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง community ที่แอนรู้สึกว่าครบแล้วก็ตอบโจทย์มากๆเลยเพราะว่าอย่างตรงตึกตรงข้ามก็สามารถออกกำลังกายเนาะเพราะบางทีเวลาเราออกกำลังกายเสร็จเราจะหิวใช่ไหมคะเราก็อยากจะนั่งชิลนั่งพักผ่อนนิดนึงก็แค่เดินข้ามถนนมาแล้วก็มานั่งชิลตรงนี้ได้เลยแอนเชื่อว่าคุณผู้ชมนะคะจะต้องรู้สึกแบบเดียวกับแอนแน่นอนเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะได้ไอเดียไปเพิ่มลูกเล่นเล็กๆน้อยๆกับการออกแบบพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอย่างแน่นอนเลยค่ะวันนี้นะคะแอนก็ต้องขอขอบคุณพี่อ๋อมมากๆเลย
อือฮึ
ขอบคุณค่ะ
นะคะแล้วก็ขอบคุณพี่อั๋นด้วยค่ะที่พาทุกคนนะคะมาเปิดมุมใหม่ในวันนี้ค่ะ
<laughs>